ส่งท้ายปีด้วยซีรีส์วาย 21 เรื่อง BL 15 เรื่อง GL 6 เรื่อง ถึงเวลาแล้วที่เดือนนี้เราจะต้องมีทุกแอป เพราะบอกเลยว่าแต่ละเรื่องคืออยู่คนละแพลตฟอร์มกันหมด แล้วก็วันเสาร์นี้ช่วง 2-3 ทุ่มมาไลฟ์คุยกันนะ เปิดมาซีรีส์ที่ครองวันจันทร์หนึ่งเดียวนั่นก็คือการโต้กลับของซินแส เรื่องราวของคนที่ไม่เชื่อเรื่องลึกลับ แต่ต้องมาช่วยชีวิตหมอดูที่เข้าสู่วัยเบญจเพส เรื่องนี้เพิ่งจบหมาดๆนะ สามารถดูครบ 8 ตอนรวดได้แล้ว ทางแอปแดงนะ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ได้ทางวิวเลย ไปกันต่อ BL 1 เรื่อง GL 1 เรื่องในวันอังคาร นี่เลย The Love Never Said ฉากนั้นยังเป็นเธอ ผ่านมาครึ่งทางแล้วคือเอาใจช่วยมากไอซ์กับเซนคือได้รักกันดีๆยัง คือมา 9 ตอนแล้วนะไม่ต้องรอจบสามารถเริ่มดูได้แล้ว ทุกวันอังคารเวลา2ทุ่มทางไอชีเท่านั้น GL ในวันอังคารลานาเวหนีไปก็ตายเปล่า เข้าสู่7วันสุดท้ายแล้วที่วินกับบุญเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากคำสาปครั้งนี้ คือตอนนี้ก็เข้มข้นมากๆ คือรักก็รักแต่จะตุยแล้วเหมือนกัน ไปตามเอาใจช่วยกันได้เวลา4ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 แล้วก็ย้อนหลังทางแอปแดง Grow Entertainment เข้าสู่วันพุธ GL 3 เรื่องวันนี้ใครในกระจกจบแล้วนะ ใครที่ชอบแบบซีรีส์ลึกลับมีความแบบจิตเวชไปตามสืบกันว่าคนที่ฉันเห็นในกระจกมาตลอดชีวิตเนี่ย คนนั้นน่ะคือใคร เรื่องนี้เนี่ยมีแต่ปริศนาให้ต้องไข สามารถไปย้อนดูได้ทั้ง 8 ตอนไปช่วยกันลุ้นว่าสรุปแล้วเรื่องราวความลึกลับทั้งหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ได้ทางไอชีเท่านั้น มาถึงซีรีส์ที่ขอยกให้ธงแดงที่สุดในเดือนนี้เลย Burnout Syndrome ซีรีส์ภาวะรักคนหมดไฟ คือตัวละครเนี่ยธงแดงอาจจะมีเยอะแต่ธงดำอาจจะน้อย แต่เรื่องนี้อาจจะเข้า คือเผื่อใครยังไม่เคยดูนะ พี่น้องกันของเราเนี่ยก็คือรับบทเป็นจิระ ถูกไล่ออกจากงานรู้สึกว่าแบบ burnout ก็เลยไปที่บาร์เพื่อที่จะบำบัดตัวเองเนี่ยก็ได้ไปเจอกับดิวก็แบบว่าเอ้ยคุยกันแล้วก็ถูกคอ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีพี่ก่อเนี่ยเข้ามาในชีวิตแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงจิระ คืออีกคนนึงก็แบบเผ็ดร้อนแรงเซ็กซี่คนนึงก็หวานแล้วจะเลือกใครล่ะ feel นั้นบอกเลยนะเคมีออฟกันคือดีอยู่แล้ว แต่ คือใครจะรู้ว่าเคมีดิวกันมันจะแบบ อ่ะไม่เชื่อต้องไปดูเองทุกวันพุธเวลา2ทุ่มครึ่งทาง GMM25 แล้วก็ uncut version ได้ทาง iQIYI เปลี่ยน mood กันบ้าง ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆ คนรอมานานมาก และวันนี้คือได้ดูแล้วนะ เป็นซีรีส์วายแนวแบบพระเอกลิเก แกคือใหม่มาก เมื่อพระเอกตัวท็อปต้องมาฝึกเล่นลิเก ก็เลยได้มาเจอครูฝึกส่วนตัวที่เป็นแบบพระเอกลิเกตัวท็อปอ่ะไหนใครเป็นแม่ยกซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ต้องใช้คำนี้แล้วนะ ทุกวันพุธ4ทุ่มครึ่งทาง GMM25 แล้วก็ย้อนหลังทางแอปแดง Let Me Into Your Heart มาถึงซีรีส์วายหนึ่งเดียวในวันพฤหัส เป็นเรื่องราวของผู้กองและสารวัตรที่จะต้องมาแข่งกันตามหาความจริงในการสืบคดีครั้งนี้ แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งมีคนตุย บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าดูมากๆ แล้วก็ล่าสุดคือเลื่อน on มาเริ่มตอนแรกวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะ ทุกวันพฤหัสเวลา2ทุ่มครึ่งทาง GMM25 แล้วก็ย้อนหลังได้ทาง Netflix ตื่นเต้นกับซีรีส์วายใน Netflix มากๆ คือเรามีอีกแพลตฟอร์มที่เราจะต้องจับจ่ายแล้วนะจ๊ะ เข้าสู่วันศุกร์ BL 4 เรื่อง GL 2 เรื่อง เข้าสู่ EP สุดท้ายแล้วกับโปรตัวปลอม คือใครที่ชอบดูอะไรแบบบันเทิงบันเทิง feel แบบมีสติหน่อยคุณทีอะไรเงี้ย แต่ว่าแฟนตาซีกว่านั้นอีกก็คือแนะนำเลยโปรตัวปลอม ใครที่รอจบแล้วดูรวดเดียวนะเริ่มดูได้แล้วนะ ไปร่วมเอาใจช่วยแล้วก็ส่งตัวละครในวันศุกร์นี้ได้ตอน2ทุ่มทาง WeTV เท่านั้น เมื่อกี้อาจจะตลกมาก แต่ว่าอันนี้คือน่ากลัวมากเลยล่ะ ให้เลยซีรีส์วายที่น่ากลัวที่สุด คือมีหลายคนไม่กล้าดูเพราะว่ากุ๊กกูน่ากลัว แต่ฉันบอกเลยว่าน่ากลัวจริง แต่ว่าคุ้มที่จะดูเพราะว่าเราก็ขี้กลัวมาก แต่มันสนุกจริงๆนะ คือตอนนี้สารวัตรสิงห์คือคดีก็ต้องไข แต่ก็เนื้อหอมสุดๆ คนนึงก็ขอจีบ อีกคนนึงก็มาขอคืนดี อะยังไงล่ะ คือหมาเด็กก็ดีนะน้องทูบ แต่สารวัตรคิงก็หล่อนะอะไปเอาใจช่วยการไขคดีและความรักครั้งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน แล้วก็ย้อนหลัง uncut version ได้ทางไอชีอีกุ๊กกูน่ากลัวไปแล้ว อันนี้กุ๊กกูหล่ออสงไขยการรอคอยคนรักกลับมา เป็นการรอคอยจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน เธอ สนุกมาก คือท่องทุกวีคว่าเมื่อไหร่จะวันศุกร์เมื่อไหร่จะวันศุกร์ฉันอยากดูตอนต่อไปแล้ว คือสงสัยว่าจะรักกันได้ไง คือคนนึงก็เป็นผี คนนึงก็เป็นคนนึกออกปะ แล้วยังมีแรงแค้นในอดีตอีก โอ้ย แต่ว่าก็ว่านะเคมีวิลลี่เบฟคือ อะต้องไปดูเองจริงทุกวันศุกร์3 ทุ่มครึ่งทาง Workpoint แล้วก็ uncut version ได้ทาง iQIYI พูดตั้งนานยังไม่จบสักทีอ่านเรื่องสุดท้ายของ BL ในวันศุกร์นะ ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ คือชื่อซีรีส์วายยาวขึ้นทุกไตรมาส เรื่องราวของน้องบทเพลงที่ความทรงจำหายไปแล้วจำไม่ได้ว่าเฮ้ยแทนคุณคนนี้คือตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ ก็ต้องคอยสืบทั้งเรื่องลับแล้วก็เรื่องคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในซีรีส์ด้วย ทุกวันศุกร์เวลา2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 แล้วก็ย้อนหลังได้ทางวิว อ่ะ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราก็ต้องจับจ่าย มาที่ฝั่ง GL กันบ้าง โค้งสุดท้ายใกล้จบแล้วกับ Player ไม่อาจห้ามรัก เอาใจช่วยว่าพี่พลอยเนี่ยจะง้อน้องปันสำเร็จไหม จะได้กลับมารักกันหรือเปล่า ทุกวันศุกร์2 ทุ่มตรงทางแอปแดง Hard Pop Studio แล้วก็ย้อนหลัง uncut version ได้ทาง iQIYI มาถึงรักสุดท้าย My Safe Zone นอกจากจะเป็นรักสุดท้ายก็เป็นตอนสุดท้ายแล้ว ใครที่บอกว่าความรักไม่ได้ยากขนาดนั้น ลองดูเรื่องนี้ก่อน กว่าจะได้รักกันคือ ใครชอบดูความรักที่มีแต่อุปสรรคหรืออะไรเงี้ยดูเรื่องนี้เหอะ เรื่องนี้เลย8 ตอนรวดเริ่มดูได้แล้วนะ เพราะวันศุกร์จบแล้ว มาลุ้นตอนสุดท้ายไปพร้อมกันตอน2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 แล้วก็ย้อนหลังได้ทาง3 plus Premium แล้วก็ Netflix นะ ในที่สุดก็มาถึงวันเสาร์นะ พูดจนหัวฟูละ มี BL 2 เรื่องนะ เรื่องแรกคือ Re-Love เริ่มใหม่หัวใจเดิม ซีรีส์ง้อแฟนเก่า คนเก่าเขาทำไว้ดี รักนี้ฉันลืมไม่ลง อะ feel นั้น เรื่องนี้ทำรีวิวแล้วก็ทำ reaction ไว้ด้วยในช่องนะ ไปตามดูได้ คืออยู่ๆก็โดนแฟนเก่าทิ้งแบบไม่มีสาเหตุ แล้วกลับมาเจอกันในวันที่เขามีลูกแล้วหนึ่งคน แต่ใจก็รักอยากจะตามง้อเขาเลยไปแบบไปอยู่ห้องตรงข้ามกัน อะ เธอว่ายังไงล่ะ อะไปตามง้อแฟนเก่ากันได้ทุกวันเสาร์เวลา4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และอีกแล้วเวอร์ชัน uncut อยู่ที่ไอชีอีจ้ะ เรื่องนี้มีใครยังไม่รู้จักอีกบ้าง ถ้าแกยังไม่ได้ดูอ่ะ คือบอกเลยนะ ตอนนี้คือคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วนะ คือคนไทยชอบจดบทอยู่ละ ฉันก็ด้วยคนหนึ่ง ล่าสุดเปิดตัวคุณโรมแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างล่ะสาแก่ใจไหม นอกจากความสนุกความตลกแล้ว ฉันว่าคุณธีร์ธงเขียวมาก คือรักจริงหวังแต่งอะผู้ชายแบบนี้ฉันว่าหาได้แค่ในนี้แหละมีสติหน่อยคุณธีร์เท่านั้นอาตามไปตลกไปฟินไปฮอปกันได้ทุกวันเสาร์2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 แล้วก็ uncut version ได้ทาง iQIYI มาฝั่ง GL กันบ้าง บริษัทนี้ไม่มีจำกัด Unlimited Love เข้าสู่ตอนจบแล้วซิทคอม GL เรื่องแรกในประเทศ พร้อมเสิร์ฟความสนุก 10 ตอนรวด ไปดูเรื่องราวสุดวุ่นตอนสุดท้ายในวันเสาร์เวลา 2 ทุ่ม ทางแอปแดง MGI Beyond แล้วก็ Uncut Version ได้ทางแอป One Grand มาถึงอีกเรื่องที่ใกล้จบมากๆแล้ว Claire Bell คลั่งรักนักโทษอ้าวชื่อก็บอกอยู่แล้ว คือมันจะมีสักกี่เรื่องที่ซีรีส์ setting อยู่ในเรือนจำ คือเข้มข้นมากๆ เข้าสู่สงครามกลางเรือนจำ คือครบรสเลยล่ะ ทั้งความลับ ความรัก ความแค้นอ่ะไปเอาใจช่วยกันทุกวันเสาร์เวลา3ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 แล้วก็ uncut version ได้ทางแอป oneD ชีวิตปีหนึ่งอันแสนราบรื่นของเจนซะที่ไหนล่ะ อยู่ๆก็ถูกไม่ชอบขี้หน้าซะงั้น และเมื่อน้องใหม่กลายเป็นดาวคณะ แต่ดันถูกไม่ชอบขี้หน้าโดยดาวมหาลัย ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงกันอีกอะมาเอาใจช่วยยายน้องเจนกัน ทุกวันเสาร์4ทุ่ม45 ทางช่อง 3 ย้อนหลังได้ทางแอปแดง แล้วก็ดู uncut version ได้ทาง WeTV จะว่าไป WeTV เดินเกม GL สุดๆ เข้าสู่วันอาทิตย์กับ BL 3 เรื่องสุดท้าย Air Moment โอกาสอากาศ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการหยุด on ไปนะ แล้วก็ตอนนี้กลับมา on ใหม่แล้วตอนแรก เป็นเรื่องราวไซไฟแบบมีเรื่องราวของการทดลองด้วย แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดในวันสิ้นโลก อันนี้ก็ใหม่มาก อ่ะเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์นี้เวลา 5 ทุ่มทาง m c o t แล้วก็ uncut version ทางวิว มาถึงซีรีส์ที่มีคนพูดถึงมากมาย ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน คู่หนึ่งเขาก็ตกลงปรงใจกันละ ต้องมาลุ้นกันว่า EP นี้เนี่ย อีกคู่หนึ่งจะสมหวังไหม แล้วจะแข่งกันหวานแค่ไหน ทุกวันอาทิตย์เวลา2ทุ่มครึ่งทาง GMM 15 แล้วก็ย้อนหลังได้ทาง True Vision Now อ่ะ จดหรือยังอีกช่องทางที่เราก็ต้องจับจ่าย มาเรื่องสุดท้าย Boost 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 เดือนนี้เราพูดไม่ถึง 10 นาทีนะ แสดงว่าได้อยู่อ่ะ Survey the Series เพราะเธอใช่ไหมที่ทำให้ใจฉันสั่น เหมือนจะเป็นซีรีส์แอบกึ่งแฟนตาซีนิดนึงไหม การเล่าเรื่องราวแบบสังคมผ่านมุมมองของเด็กยุคใหม่ เหมือนว่าจะเป็นผลงานจากมหาวิทยาลัยจุฬานะ ไปดูได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงทางช่อง 7 แล้วก็ย้อนหลังทางแอปแดงจุฬาอารามนาย เอาล่ะ มีใครดูมาถึงตอนนี้ไหม ถ้าดูจบฝากคอมเมนต์หน่อยนะ